สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่องปวดหลัง Gaming ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษมากนะครับ เพราะว่านอกจากทำการเปิดหน้าแล้วเนี่ย จะมีการ Q&A นะครับ เพื่อเฉลิมฉลองนะครับ การที่ช่องเราเนี่ยครบ หนึ่งแสน Subscriber แล้ว ซึ่งสำหรับทุกคนเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเยอะหรือมันน้อยยังไงนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ กับการที่ช่องของเราเนี่ยเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้ แน่นอนว่าในช่องเราเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่มันยิ่งใหญ่และมันก็ดีมากไปกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ในพื้นที่ใหม่นะครับ เพื่อทำให้ผมสามารถทำคลิปได้ดีกว่าเดิมนะครับ ก็เป็นสตูดิโอใหม่ของผมละกันนะครับ เรียกว่าอย่างนี้ก็ได้ เอาเป็นว่าไอ้เรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะผมได้ไปโพสต์ถามคนนะครับในช่องของผมแล้วก็ในช่องทาง Facebook ด้วยนะฮะประมาณ สองถึงสาม รอบเลย รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ สองร้อยคำถามเลยนะฮะซึ่งเอาจริงๆ สองร้อยคำถามมันก็เยอะมากเกินไปนะ ผมก็ได้รวบรวมหลายๆคำถามมาเป็นหมวดหมู่นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นการ Q&A กันประมาณ ยี่สิบ คำถามนะฮะซึ่งคำถามก็จะมีตั้งแต่พี่เป็นใครทุกวันนี้ทำอะไรอยู่ YouTube เป็นอาชีพหลักหรือเปล่า ปวดหลังจริงไหมโปเกมอนตัวไหนเก่งสุดเออคือโปเกมอนมันเกี่ยวอะไรกับตัวผมก็ไม่รู้เนาะหรือว่าแม้แต่ทิศทางของช่องนะครับว่าในอนาคตเนี่ยช่องเราจะทำอะไรกันต่อแล้วมันจะยิ่งใหญ่มากแค่ไหนกัน เอาเป็นว่าเราเข้าไปสู่เนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับต้องแนะนำก่อน ผมชื่อ แต่ก่อนจะไปดูคลิปกัน คลิปนี้สนับสนุนโดย Dream Desk แบรนด์สำหรับคนที่ต้องการอัปเกรดโต๊ะคอมเพื่อเพิ่ม productivity จะเป็นทั้งการทำงาน การเล่นเกม หรือจะทั้งทำงานและเล่นเกมพร้อมกันก็ได้หมด Dream Desk คือแบรนด์ขายอุปกรณ์ทำงานที่เน้นปรับสไตล์ตามเทรนด์การทำงานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อย่างของผมก็จะเน้นเรื่องความสะดวกสบายแล้วก็สุขภาพไว้ก่อน แต่จริงๆแล้วทุกคนก็สามารถปรับให้มันเหมาะกับสไตล์การทำงานที่เป็นของตัวเราเองได้นะฮะ เดี๋ยวในระหว่างคลิปเนี่ยจะมีอธิบายเรื่องของผลิตภัณฑ์ตัวแบรนด์นี้เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคโอเคนะครับ กลับมาจริงๆแล้ว สวัสดีครับ ผมชื่อ tiger นะฮะ ซึ่งเนี่ยผมก็เรียบเรียงคำถามมาให้ทุกคนแล้วนะ แต่ว่าจริงๆแล้วคำถามมันก็มีตั้งแต่แบบที่มันมีสาระที่มันไม่มีสาระหรือว่าที่มันไม่ใช่คำถามเท่าไหร่นะ เนี่ยตอนแรกเนี่ยสิบคำถามแรกนะครับ ก็คือนอกเรื่องไปเลยนะครับ ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับช่องผม แล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการถาม Q&A ด้วยซ้ำนะครับ เช่น ใครเป็นคนฆ่าฟรีเซอร์นะฮะ วันนี้พี่กินอะไรบ้าง Q&A แปลว่าอะไรหรอครับ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันหนึ่งบวกหนึ่งได้กับเท่าไหร่นะฮะ คือคำถามพวกนี้ก็เรียกว่ารับรู้แล้วกันนะครับ แต่ว่าก็คงไม่ต้องตอบกันนะเนาะ เอาเป็นว่าเรามาเข้าคำถามจริงจังกันก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือทำไมช่องนี้ต้องชื่อว่าปวดหลัง gaming ด้วย คือคำถามเนี้ยมันก็จะกว้างอยู่ว่าพี่ปวดหลังจริงหรือเปล่า ปวดหลัง gaming มาจากอะไรแต่ก่อนอื่นเลยบอกเลยว่าจริงๆผมก็ปวดหลังจริงๆเลยเนาะ คือมันก็ตามอายุนะครับ คือคนสมัยนี้มันก็ปวดหลังกันหมดแหละครับจะพูดตรงๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าปวดหลัง gaming เนี่ย ตอนแรกผมตั้งขำๆมากกว่านะครับ ว่าแบบเออเราเล่นเกมจนเราปวดหลังหรือว่าอะไรขนาดเนี้ย แต่ว่า พอมาคิดไปคิดมาเนี่ยมันหมายความถึงแบบสองรูปแบบนะครับหมายถึงคอนเทนต์ที่เราจะทำนะอย่างแรกก็คือคอนเทนต์หลายๆอย่างของช่องเรานะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบผมเล่นสมัยเด็กอ่ะคนที่เล่นเกมสมัยนั้นโตมาในยุคนี้ก็เริ่มจะปวดหลังกันแล้วอ่ะก็ง่ายๆก็อย่างมีโปเกมอน Harvest Moon อะไรเงี้ยนะฮะซึ่งก็เรียกว่าเป็นคอนเทนต์เด็กหนวดหรือว่าอะไรก็ได้นะครับประมาณนี้แต่ว่านะครับนอกจากชนิดของเกมที่เราเล่นเนี่ยมันก็หมายถึงคอนเซปต์ของการเล่นเกมของเราด้วยยกตัวอย่างเช่น challenge ต่างๆหรือว่าวิดีโอต่างๆที่ผมทำในช่องเนี่ยมันจะเป็น challenge ที่หลายๆคนเรียกว่าโหดมากหรือว่าอดทนมากอะไรเงี้ยคือมันเป็นการเล่นเกมที่มันต้องนั่งอยู่หน้าคอมนานๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมันก็จะมี challenge ที่ผมใช้เวลาทำสามสิบชั่วโมงสี่สิบชั่วโมงห้าสิบชั่วโมงเนาะพวกเนี้ยคนก็จะชอบเอามาแซวกันว่าเล่นจนปวดหลังเลยนะครับเออมันก็จะกลายเป็นแนวคิดว่าแบบปวดหลัง gaming คำถามต่อมานะครับเป็นเรียกว่าเป็นหมวดหมู่ใหญ่ที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากก็คือเรื่องของโปเกมอนจริงๆผมก็มองว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Q&A ของช่องเราจริงๆแต่ว่าถ้าทุกคนถามกันมาเยอะขนาดนี้ก็จะพยายามตอบให้เยอะที่สุดก็แล้วกันนะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็จะไม่ขอลงรายละเอียดแต่ละหัวข้อเยอะเกินไปคำถามแรกเลยนะพี่ชอบโปเกมอนตัวไหนอันนี้ผมมีคลิปจัดอันดับโปเกมอนทุกคนแล้วนะครับจัดอันดับโปเกมอน หนึ่งพัน ตัวนะถ้าใครอยากจะรู้ว่าผมชอบตัวไหนของภาคไหนหรือว่าตัวโปเกมอนตำนานโปเกมอนเริ่มต้นอะไรเนี่ยไปดูคลิปนั้นได้นะครับเดี๋ยวจะมีลิงก์อยู่ใต้รายละเอียดวิดีโอนะครับก็จะได้ไม่ต้องมานั่งพูดซ้ำแล้วก็ตอบทีละคำถามนะฮะต่อมาเนี่ยเป็นคำถามว่าพี่ชอบโปเกมอนภาคไหนมากสุดอันเนี้ยมันค่อนข้างกว้างแต่ว่าในมุมมองผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะหมายถึงว่าผมชอบแอนิเมะโปเกมอนภาคไหนใช่ไหมที่เป็นแบบซาโตชิเป็นพระเอกอ่ะอันเนี้ยผมตอบเลยนะว่าผมค่อนข้างเอ็นเอียนหรือว่า bias นะเพราะว่าผมโตมาในภาคแรกนะฮะ Gen หนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแอนิเมชันที่ผมชอบที่สุดก็คือซาโตชิตอนภาคแรกสุดเลยนะครับที่เพิ่งได้ปิกาจูมาใหม่ๆแต่ว่าถ้าถามว่าชอบเกมไหนมากที่สุดเนี่ยอันนี้พูดยากเหมือนกันแต่ว่ามันก็จะมีตั้งแต่เกมภาคแรกสุด Red and Blue ที่เล่นเป็นเกมแรกของผมแล้วก็มี Gold กับ Silver ที่เล่นค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นเป็นแบบเด็กประถมนะแล้วต่อมาก็จะมีพวกแบบโปเกมอน Emerald นะครับที่เนื้อเรื่องเกมมันค่อนข้างเยอะผมใช้เวลากับมันประมาณแบบหลายร้อยชั่วโมงนะครับผมคิดว่า หนึ่งถึงสาม ภาคแรกเนี่ยถือว่าเป็นเกมอันดับ top ๆที่ผมชอบเล่นแล้วก็กลับไปเล่นซ้ำบ่อยมากแต่เรื่องเวลาเล่นเกมเนี่ยจะมาเปรียบเทียบกันก็เปรียบเทียบยากเนาะในสมัยนั้นอ่ะมันไม่ได้มีคู่มือสอนเล่นเกมจริงจังแบบในอินเทอร์เน็ตนะครับคือถ้าเราติด puzzle เนี้ยติดปัญหาเนี้ยเราเราเล่นไม่ผ่านเนี่ยบางทีเราอยู่กับมันเป็นวันเลยนะแล้วก็ไปต่อในเกมไม่ได้นะครับถ้าเป็นสมัยเนี้ยเกมออกแบบแบบเนี้ยไม่มีคนเล่นนะฮะเพราะว่าพอเด็กเล่นไม่ผ่านแล้วก็เลิกเล่นเกมไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับโอเคหลังจากนั้นอ่ะมันจะเป็นคำถามประมาณแบบหมวดหมู่ของการเล่นเกมอ่ะซึ่งเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะอารมณ์แบบพี่ครับโปเกมอนตัวเนี้ยจับยังไงเกมนี้มีเทคนิคอะไรบ้างไอ้คำถามพวกนี้ผมขอค้างไว้ก่อนละกันเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะกว้างเกินไปกว่าหัวข้อ Q&A เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะได้คำตอบพวกนี้จริงๆนะก็พิมพ์มาก่อนก็ได้เดี๋ยวเผื่อมันมีคำถามไหนที่คนสนใจมากจริงเดี๋ยวผมจะทำคลิปตอบให้อีกทีนึงละกัน อ่ะคำถามนี้พีคมากปวดหลังแก้ยังไงครับคำถามเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าทุกคนถามกันจริงๆหรือว่าถามเล่นๆนะคือถามกันมาใน Q&A หลายหลายคนมากๆนะครับแล้วก็ในคลิปอื่นๆของผมเนี่ยก็ถามกันมาเยอะมากนะครับแล้วก็ตอนไลฟ์เนี่ยก็ถามเยอะเหมือนกันนะคือผมไม่ใช่หมอไม่ใช่นักกายภาพไงแต่ว่าเพื่อทุกคนนะฮะวันนี้ผมก็เลยไปหาคำตอบมาให้ทุกคนนะเพราะฉะนั้นผมก็ขอแนะนำสปอนเซอร์ของวิดีโอนี้นะครับคือ Dream Desk ที่ผมได้บอกไปแล้วว่าเป็นแบรนด์อุปกรณ์ทำงานที่ปรับตามไลฟ์สไตล์ของเราได้จริงๆต้องบอกก่อนนะครับว่าโต๊ะปรับระดับเนี่ยมันมีหลายราคาเลยของ Dream Desk เนี่ยจะเริ่มต้นที่ เก้าพัน กว่าบาทสำหรับโต๊ะขนาดไซส์ S และที่ผมใช้อยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือขนาดไซส์ L นะฮะเพราะว่าที่ผมอยากจะได้ขนาดใหญ่เนี่ยเพราะมันต้องวางคอมแล้วก็หน้าจออุปกรณ์ต่างๆด้วยคือวันหนึ่งเนี่ยผมใช้เวลาอยู่หน้าคอมเกินสิบชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันมีพื้นที่ให้มันใช้เยอะหน่อยเนี่ยราคาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะฮะแต่ว่าบอกเลยนะครับว่าไม่แพงนะครับถ้าเทียบกับการใช้งานของผมที่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมใช้คุ้มอย่างแน่นอน ขออธิบายเพิ่มหน่อยละกันคือคำว่า adjustable desk หรือว่าโต๊ะที่ปรับระดับได้เนี่ยอย่างของ Dream Desk เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ามอเตอร์อยู่นะซึ่งของผมเป็น single motor หรือว่ามอเตอร์เดียวปรับความสูงได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เซนติเมตร นะฮะซึ่งก็คือความสูงของคนที่นั่งปกติกับคนที่ยืนปกตินั่นแหละแล้วก็รับน้ำหนักได้สูงสุดประมาณ แปดสิบ กิโลนะฮะอันนี้ผมเคยลองนั่งเองแล้วนะครับแล้วก็กดใช้มอเตอร์นะฮะก็ขึ้นได้จริงนะตัวผมเนี่ยก็หนักเกือบๆประมาณ แปดสิบ กิโลเหมือนกันนะฮะแต่ว่านะครับยิ่งมอเตอร์เยอะเนี่ยก็จะยิ่งสามารถรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นแล้วก็ปรับความสูงได้เยอะขึ้นด้วยสำหรับผมคิดว่ามอเตอร์อันเดียวเนี่ยเพียงพอแล้วทีนี้มอเตอร์ทำงานยังไงคือตัวตัวโต๊ะเนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่นะฮะเราสามารถตั้งระดับของมันได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถกดให้มันล็อก position หรือว่าตำแหน่งได้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่คือผมก็จะเซตที่ตำแหน่งหนึ่งแล้วก็จะเป็นสำหรับการที่ผมนั่งอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นตำแหน่งที่สี่นะครับสำหรับการที่ผมยืนทำงานอย่างตอนนี้นะครับผมก็ปรับมาเป็นแบบรูปแบบยืนแล้วคืออย่างวันไหนที่เราทำงานเยอะๆเนี่ยเราก็ต้องมีการเตือนตัวเองด้วยเนาะว่าเออวันนี้เรานั่งเยอะแล้วเนี่ยเราปรับมาเป็นยืนบ้างไหมขยับตัวบ้างไหมนะฮะมันจะได้ถูกหลักสุขภาพของคนที่ต้องนั่งทำงานเยอะๆนะครับยิ่งเป็นการไลฟ์สดเนี่ยบางทีถ้าผมจะต้องเปิดหน้าเนาะผมก็อาจจะมีการทำลูกเล่นกับคนดูมีการปรับระดับจากนั่งเป็นลุกเป็นยืนเป็นนั่งใหม่อีกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะกดไม่กี่ปุ่มแล้วสามารถทำได้เนี่ยมันสะดวกมากๆตัวท็อปมีอยู่หกสีนะครับส่วนโครงขาเนี่ยก็จะมีเฟรมอยู่ที่สองสีตัวท็อปเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะครับมันกันน้ำได้โครงขาก็เป็นแบบที่ดูทนทานนะฮะถ้าจะให้ติอย่างเดียวก็คือขามันเป็นเหล็กเลยนะครับผมลากไปลากมาแล้วพื้นมันเป็นรอยแต่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากหรอกเดี๋ยวเรามีพรมอยู่ด้านล่างหรือว่ามีสติกเกอร์ สาม เอ็ม มาแปะก็ได้นะครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับผม แต่ว่าที่ผมชอบจริงๆสำหรับสปอนเซอร์เจ้านี้นะครับก็คือก่อนที่ผมจะไปหาโต๊ะตัวนี้มาเนี่ยผมคุยกับแบรนด์โต๊ะปรับระดับหลายตัวมากๆนะครับเจ้านี้เนี่ยตอบคำถามผมได้ชัดเจนที่สุดแล้วก็ให้ข้อมูลผมได้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ตอบเร็วด้วย นอกจากนั้นนะไอ้โต๊ะตัวนี้เนี่ยมันก็ปรับ custom ได้เยอะนะครับใส่ option เสริมได้เยอะด้วยเช่นมี option ใส่ cable tray นะฮะสำหรับการวางสายไฟหรือจะแต่งเป็นโต๊ะโค้งโต๊ะเว้าก็ได้นะครับอีกอย่างนึงนะครับก็คือเรื่องของบริการหลังการขายนะครับอันนี้ผมอยู่ในบ้านชั้นสองนะเขาก็แบกโต๊ะขึ้นมาประกอบให้เลยนะฮะแล้วก็สอนวิธีการใช้งานด้วยนะครับคือต่อให้ทุกคนอยู่คอนโดหรือว่าอยู่ทาวน์โฮมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับสามารถนำมาจัดส่งแล้วก็ประกอบได้เช่นเดียวกันนะฮะสุดท้ายนะครับทุกคนเห็นผมเป็นอยู่ในห้องโล่งๆเนี่ยนะผมก็ค่อนข้างเห่อของใหม่นะโต๊ะตัวเนี้ยผมเล่นมาหลายชั่วโมงแล้วมาเล่นหลายรอบมากๆนะครับก็ใช้ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าจะใช้ได้คุ้มอย่างแน่นอนนะครับเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผมแน่ๆเลยนะ สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะเราทำงานได้เราเล่นเกมได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อสุขภาพหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตของเราด้วยนะครับ หมวดหมู่นี้นะครับที่ถามกันมาเยอะเลยก็คือแนะนำตัวเองหน่อย อย่างแรกเลยก็คือผมชื่อ tiger นะฮะแต่ว่าผมก็ชอบนะที่คนพิมพ์เข้ามาว่าพี่ปวดพี่ปวดนะมันฟังดูตลกดีนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาคอมเมนต์ในช่องเนี่ยจะ เรียก tiger ก็ได้พี่ tiger ก็ได้หรือจะเรียกพี่ปวดก็ได้นะก็ตลกดีนะครับยังไงก็ได้เลยนะครับผมโอเคหมดแล้วก็อีกอย่างนึงที่ถามกันมาก็คืออายุเท่าไหร่แต่งงานหรือยังมีแฟนไหมผมเกิดปีสามสองนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็สามสิบสี่ปีสามสิบสี่ขวบก็ได้นะครับเป็นเด็กหนวดแล้วก็มีแฟนครับแต่ว่ายังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็มีถามเรื่องเรียนที่ไหนทำอะไรอยู่นะผมเรียนที่วิศวะจุฬานะฮะสาขาวิศวกรรมศาสตร์นาโนคือสมัยตอนที่ผมเรียนใหม่ๆเนี่ยไอเนี้ยมันคือสาขาที่ดังมากนะครับมาดังแรงกว่า ไอ ที หรือว่า computer programming อยู่นะเอาเป็นว่าเรียนจบแล้วก็ไม่ได้ทำงานตรงสายนะครับก็เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปเนี่ยแหละฮะแล้วก็สนใจทำงานประเภทแบบพวกสตาร์ทอัพอะไรอย่างนี้นะไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะเป็นพนักงานในบริษัทสตาร์ทอัพอีกทีนึงซึ่งช่วงงานไอ้สตาร์ทอัพเนี่ยสมัยผมอ่ะมันเป็นจุดที่เริ่มค่อนข้างดังนะครับก็คือจุดที่แบบมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาเริ่มสร้าง Facebook แล้วก็แบบทำบริษัทให้มันยิ่งใหญ่เข้าตลาดหลักทรัพย์ได้อะไรเงี้ยช่วงนั้นน่ะพวกแบบ Facebook หรือว่าบริษัทคล้ายๆกันนะมาแรงมากๆเลยนะผมก็ทำอยู่ประมาณแบบ สองสาม ปีนะฮะคือมันไม่ได้มีอะไรน่าอธิบายเยอะนะครับมันก็งานพนักงานเงินเดือนทั่วไปแหละพอทำแบบสตาร์ทอัพอีกก็งานก็ยิ่งจับฉ่ายจิปาถะนะเขาให้อะไรก็ทำหมดทีนี้เนี่ยเรียนไปเรื่อยๆนะฮะก็รู้สึกว่าชอบในการทำธุรกิจนะครับก็เลยไปต่อปริญญาโททางด้านการบริหารธุรกิจที่อเมริกานะฮะ University of Pennsylvania นะฮะก็ภาษาคนทั่วไปก็จะเรียกว่า เอ็ม บี เอ นะครับอันนี้ขอเสริมนิดนึงตอนที่ผมไปเรียนต่อที่อเมริกาเนี่ยผมก็ได้สมัครฝึกงานด้วยและหนึ่งในบริษัทที่สมัครฝึกงานเข้าไปแล้วเกือบได้นะคือบริษัทโปเกมอนนะครับคือมันมีเด็กบริหารไม่กี่คนหรอกครับที่จำชื่อโปเกมอนได้ทุกตัวนะเพราะฉะนั้นแล้วแบบเออไม่ขอเล่าเยอะแล้วกันเพราะว่ากลัวนอกเรื่องนะฮะเอาเป็นว่าใครอยากรู้นะครับก็คอมเมนต์บอกมาได้แล้วเดี๋ยวอาจจะทำเป็นคลิปตอบคำถามรอบหน้าแล้วกัน อ่ะต่อมาเรียนบริหารแล้วได้ใช้งานหรือเปล่า เนี่ยผมบอกแล้วคลิปตอบคำถามแนวเนี้ยมันไม่ค่อยเหมาะกับคนอายุ สามสิบ เดี๋ยวคลิปมันยาว คือจริงๆหลังจากนั้นเนี่ยก็กลับมาทำเป็นพนักงานออฟฟิศนะฮะ อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละครับ แล้วผมก็แบบชอบพวกแนวคอมพิวเตอร์ tech ไอ ที อะไรเงี้ย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทำพวกแนว programming นะครับ ผมก็จะเป็นประมาณแบบ project manager product manager คือเป็นคนคุมโปรเจกต์ให้กับคนที่เขียนโค้ดอีกทีนึงอะไรเงี้ยเซตทิศทางธุรกิจให้เขาอะไรเงี้ยนะ แล้วก็แน่นอนครับคือผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันดูน่าเบื่อสำหรับหลายๆคนนะ เพราะฉะนั้นจะขอพูดคร่าวๆแล้วกัน แล้วถ้าอยากรู้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมาทำเป็นคลิปแบบจริงจังภายหลังแล้วกันนะครับ เพราะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าแต่ละคนจะอยากดูหรือว่าสนใจมากแค่ไหน อ่ะทีนี้มันยังไม่จบนะเนี่ยบอกแล้วว่ามันไม่จบง่ายๆหรอกอ่ะต่อมานะครับไม่ได้ดราม่าอะไรนะครับ แต่ว่าเอ่อในเรื่องที่ทำให้ผมแบบมาทำอย่างอื่นต่อก็คือ ผมทำงานอยู่ใช่ไหมแล้วก็ หัวหน้าผมที่เป็นแบบ senior manager เนี่ยเขาก็แบบโดนรถชนเสียชีวิตนะฮะเขาตอนนั้นอ่ะผมน่าจะประมาณอายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อะไรแบบเนี้ยทีนี้นะมันผ่านมานานแล้วนะเกือบ ห้าหก ปีอะไรเงี้ยแต่ว่าความรู้สึกผมตอนนั้นน่าจะเป็นประมาณว่าแบบคือถ้าเราทำงานไปเรื่อยๆอ่ะแล้วถ้าเราตั้งใจทำงานจริงๆอ่ะแบบเลิกงานสามทุ่มสี่ทุ่มหรือทำงานเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็อาจจะโตไปเป็นผู้บริหารก็ได้เป็นเป็นแบบตำแหน่งเดียวกันกับหัวหน้าเราหรืออาจจะเป็นแบบ ซี อี โอ เลยก็ได้นะเพราะว่าบริษัทฝรั่งส่วนมากเขาแบบไม่ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจก็เป็น ซี อี โอ ได้ทีนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออถ้ามันจะเป็นแบบนี้ผมก็อยากจะลองทำอะไรที่มันเป็นของตัวเองดูดีกว่านะครับแบบถ้าเราจะต้องทุ่มเทอะไรกับสิ่งหนึ่งไปแล้วเนี่ยก็อยากจะให้มันเป็นที่แบบที่ผมสามารถภูมิใจกับมันได้จริงๆคือบอกก่อนนะมันไม่ได้แบบเป็นอะไรเกี่ยวกับแบบชีวิตมันสั้นหรือว่าดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะแค่รู้สึกว่าแบบอยากจะลองทำอะไรใหม่ๆที่เป็นของตัวเองในขณะที่ผมยังมีแรงอยู่แค่นี้เองนะฮะผมก็รู้สึกว่าแบบเออตัวผมเนี่ยจริงๆเราชอบความเป็นแบบธุรกิจเปิดใหม่หรือว่าสตาร์ทอัพหรือว่าแบบถ้าเป็นอย่างธุรกิจที่บ้านผมก็แบบชอบความเป็นแบบความทำธุรกิจค้าขายแบบ เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะลองสร้างอะไรมาให้พวกเจ้าของธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการนะครับสามารถเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝีมือตัวเองได้มันก็เลยกลายเป็นช่อง YouTube แล้วก็โซเชียลมีเดียอื่นๆนะครับที่ชื่อว่า thaiwinner นะอันนี้หลายๆคนที่ทักผมเข้ามาในช่องคอมเมนต์เนี่ยก็มีเขียนกันมาเยอะแล้วเหมือนกันละว่าพี่ทำช่องนั้นด้วยหรือเปล่านะครับก็ใช่ครับก็อันนั้นแหละเป็นช่องหลักของผมนะฮะมีไว้เพื่อสอนคนทำธุรกิจนะฮะก็เป้าหมายก็คือการสอนความรู้แบบการให้ข้อมูลทางด้านวิดีโอบทความอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ยังทำอยู่นะแต่ว่ามันจะมีงานช่วงแบบให้ไปอบรมที่บริษัทโน้นบริษัทนี้เยอะนะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลามานั่งทำคอนเทนต์ลงช่องเท่าไหร่แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยไอช่องเกมผมเนี่ยดันมีคนดูเยอะกว่านะฮะก็ตลกดีเหมือนกันนะครับทำทีหลังด้วยแล้วก็ทำแบบเป็นแบบงานอดิเรกด้วยนะฮะไม่ได้ใช้เวลาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับมันอ่ะคำถามต่อไปทำไมพี่ถึงชอบโปเกมอนแล้วมาทำช่องโปเกมอนล่ะ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยผมประมาณ สิบ ขวบแล้วก็เป็นยุคแรกที่โปเกมอนเข้ามาในประเทศไทยก็คือยุคบุกเบิกของบริษัทโปเกมอนคอมพานีเมื่อสมัยนั้นก็เป็นแค่ Nintendo กับ Game Freak กันเนาะคือในยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือนะทุกคนเราจะมีสิ่งที่เรียกว่าเกมบอยนะฮะเป็นเครื่องเกมฉบับพกพา อันแรกๆเลย เราสามารถแอบเอาไปเล่นที่โรงเรียนได้นะฮะ แล้วก็เราก็จะใช้สาย link cable สายสายลิงก์เกมอะสามารถลิงก์เกม สอง อันเข้าด้วยกันไม่มีระบบ Wi-Fi นะครับ ใช้สายเอา แล้วก็จะสามารถ battle กับแลกเปลี่ยนโปเกมอนกับเพื่อนได้ ทีนี้เนี่ยในยุคนั้นอ่ะไอเนี้ยมันคือแบบสุดยอดมากๆนะครับ เพราะว่าเกมปกติสมัยนั้นอ่ะมันเป็นเกมที่เราเล่นคนเดียวนะ เกมโปเกมอนเป็นเกมอันแรกเลยที่เล่นกับเพื่อนได้แบบที่ไหนก็ได้ ผมเนี่ยก็เล่นเกมโปเกมอนกับพี่ชายนะ พี่ชายผมอายุมากกว่าผม สี่ ปีนะฮะ แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยพี่ชายผมก็ไปมหาลัยไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผมก็กลายเป็นเล่นกับเพื่อนต่อแทนนะครับ โปเกมอนมันก็เลยเป็นแบบหนึ่งเกมอะที่ผมเล่นกับคนหลายคนได้อะคือทุกคนลองจินตนาการเด็กติดเกมคนหนึ่งอะที่มันแบบอาจจะไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะอะแต่ว่าแบบมันมีเกมที่แบบเล่นกับคนได้หลายๆคนอะนะ ก็เป็นประมาณ feeling พวกเราทุกคนแบบที่แบบเล่นออนไลน์อยู่ทุกวันนี้แหละ แต่ว่าถ้าถามว่าทำไมไม่เล่นเกมอื่นทำไมเล่นแต่โปเกมอน คือจริงๆผมก็เล่นเกมอื่นเยอะนะ ผมชอบพวกเกมแบบฝึกสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างพวกดิจิมอนหรือว่า Monster Rancher อะไรเงี้ยที่มันมีแบบ monster เยอะๆ สัตว์ประหลาดเยอะๆนะ ผมก็เล่นเนาะ ขนาดการ์ดยูกิเนี่ยมีพวก สัตว์เท่ๆ การ์ดเท่ๆเนี่ยผมก็ยังชอบเลย แล้วก็จริงๆแล้วผมก็เป็นคนชอบแบบพวกเลี้ยงสัตว์หรือว่าชอบไปดูสัตว์อะไรเงี้ยนะ อย่างตอนเด็กๆนะพ่อผมนะครับพาผมไปสวนสัตว์ทุกอาทิตย์เลยนะฮะ ทุกวันนี้ Facebook เนี่ยผมก็มีแต่เพจหมาเพจแมวนะครับ ก็ถือว่าเป็นแบบโปเกมอนเนี่ยมันก็ตอบโจทย์แบบเรื่องของแบบการเล่นเกมการได้เล่นกับเพื่อน แล้วก็แบบเจอสัตว์ประหลาดต่างๆเนาะประมาณนี้แล้วกันอ่ะทีนี้ทำไมถึงมาทำช่องปวดหลังคำถามนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องช่องธุรกิจใช่ไหมซึ่งอันนี้เน้นหน่อยนะยังทำอยู่นะยังไม่ได้เลิกคอนเทนต์แค่อาจจะอัพไม่บ่อยเท่าช่องนี้ช่องปวดหลังเนี่ยเป็นงานอดิเรกผมเล่นเกมแล้วก็ทำสคริปต์ YouTube เนี่ยหลังสองทุ่มขึ้นไปเท่านั้นแล้วก็ทำแค่วันหยุดหรือว่าวันหยุดยาวเท่านั้นซึ่งส่วนตัวนะผมเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างใช้เวลากับการทำงานเยอะบางจะเรียกว่าบ้าการทำงานก็ได้คือผมสามารถนั่งทำอะไรสิ่งหนึ่งอะได้เรื่อยๆไม่หยุดนะฮะคือถ้าไม่นับเวลาที่ใช้ในการดูแลชีวิตส่วนตัวซื้อของเข้าบ้านซักผ้าล้างจานผมสามารถนั่งทำงานได้เรื่อยๆเลยเป็นอาทิตย์นะฮะแต่อันนี้ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะผมก็ไม่แนะนำกับคนอื่นนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วพออายุสามสิบขึ้นไปเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าแบบร่างกายมันไม่ค่อยไหวแล้วนะแบบจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องซีเรียสมากเกินไปอ่ะมันจะรู้สึกแบบเราไม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่มีไอเดียใหม่นะฮะผมก็อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆบ้างก็เลยกลายเป็นช่องว่าแบบผันเวลามาเล่นเกมบ้างขึ้นดีไหมแต่ว่าด้วยความเป็นแบบคนบ้า productivity นะฮะเล่นเกมอย่างเดียวมันก็รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยแบบเออเล่นเกมเสร็จแล้วเล่นลงช่อง YouTube ด้วยละกันไหนๆเราก็ทำช่องอย่างอื่นอยู่แล้วก็ฝึกทำไปด้วยไหนๆก็ได้ฝึกได้เล่นเกมไปด้วยได้ฝึกทำคอนเทนต์ได้ฝึกตัดต่อได้ฝึกเขียนสคริปต์ไปด้วยนะครับก็เลยกลายเป็นช่องปวดหลัง gaming ขึ้นมา คำถามนี้ไม่รู้จะตอบได้หรือเปล่านะ พี่เงินเดือนกี่หลัก เริ่มต้นด้วยตัวเลขอะไรอ่ะพูดง่ายๆถามว่าเงินเดือนเท่าไหร่ใช่ไหมอันเพจธุรกิจเนี่ยยังไม่ได้จ่ายเงินเดือนให้ตัวเอง เพราะว่าได้เงินจากลูกค้าหรือว่าคนนู้นคนนี้ก็เอาไปลงทุนเพิ่มหมดนะฮะ ก็เอาเป็นว่าไอเนี้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยไปปรับเพิ่มในอนาคตตอนที่ทุกอย่างมันคงที่แล้วอันช่องเกมเนี่ยช่องปวดหลังเนี่ยรายได้ขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนเลย คืออันนี้เป็นช่องค่อนข้างใหม่เนาะช่องเราเพิ่งมาแบบคนดูเยอะเมื่อไม่กี่เดือนเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วมันก็ไม่ค่อยคงที่หรอกรายได้จากโฆษณาเนี่ยจากที่ดูนะเฉลี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะแต่ว่าบอกตรงๆว่าไม่คงที่แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าผมอัพคลิปบ่อยแค่ไหนด้วยซึ่งช่วงหลังๆผมอัพคลิปไม่ค่อยทันเท่าไหร่ที่คนอาจจะทักเข้ามาเยอะหรือเป็นสาเหตุที่คนถามเยอะน่าจะเป็นเพราะว่าเงิน donate จากการไลฟ์ซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยว่าบางเดือนเนี่ยก็ได้เป็นหมื่นอยู่เหมือนกันไปลองนับกันเองก็ได้นะครับมันก็เป็นแบบบางบางทีก็มีคนมา donate ให้หลักร้อยหลักพันอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ผมบอกก่อนนะช่วงที่ผมมาไลฟ์แรกๆเนี่ยมันจะมีตารางแบบคนที่ไลฟ์สดแล้วได้เงิน donate เยอะที่สุดในประเทศไทยอะไรเงี้ยอันดับหนึ่งจะเป็นแบบเอกทักล็อกเกอร์นะฮะอันดับที่ประมาณแบบสิบสองนะครับเป็นปวดหลัง gaming นะช่วงนั้นคือผมก็ยังตลกอยู่เลยนะแคปไปอวดเพื่อนๆอยู่เหมือนกันว่าคน donate เยอะดีซึ่งอันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับหนึ่ง Super Thanks ต่างๆนะครับในคลิปใช่ไหมแล้วก็คนที่ donate ตอนไลฟ์สดด้วยนะครับแล้วก็ member ต่างๆด้วยนะครับที่คอยสปอนเซอร์ช่องนะครับแล้วก็ทำให้แบบผมมีงบไปจ้างคนตัดต่อเพิ่มหรือว่าอัปเกรดอุปกรณ์เพิ่มนะครับมา entertain ทุกคนต่อไปนะฮะอ่ะทีนี้มันมีอีกหลายคำถามเหมือนกันนะเนี่ยพอผมดูเนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่าบางคำถามนี่ถ้าผมไม่ได้ตอบหรือไม่ได้พูดถึงนี่ผมขอโทษไว้ก่อนล่วงหน้านะครับเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆนะคำถามนี้ผมคิดว่าน่าสนใจดีคือมีคนถามว่าพี่คิดว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างพัฒนาไปเท่าไหร่แล้วเทียบกับเมื่อก่อน อันนี้ผมมองว่าเป็นคำถามแนวแบบทิศทางช่องในอนาคตแหละนะผมคิดว่าช่วงนี้ช่องผมก็ผลลัพธ์ค่อนข้างโอเคขึ้นระดับหนึ่งหลายๆอย่างมันเริ่มเป็นระบบมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวขออธิบายระบบคร่าวๆของช่องผมก่อนแล้วกันคือปกติผมจะทำคอนเซ็ปต์คือเป็นคลิปเล่นเกมยาวๆใช่ไหมสิบ สิบชั่วโมงยี่สิบชั่วโมงสามสิบชั่วโมงผมก็เลยต้องแบบคิดว่าแบบระหว่างที่ผมทำ footage เนี่ยผมจะทำยังไงได้บ้างให้มันมีคอนเทนต์เพิ่มเติมก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะนั่งเล่น footage เก็บเองที่บ้านเนี่ยก็ทำเป็นคอนเทนต์ไลฟ์สดเล่นกับคนดูแทนมันน่าจะเอาเวลามาใช้แบบพูดคุยกับคนได้ด้วยแล้วก็หาไอเดียทำสนุกๆเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็นอกจากนั้นนะครับมันก็จะแบบเก็บหลักฐานได้ด้วยเนาะว่า footage ที่ผมเอามาเนี่ยผมเล่นจริงผมแบบไม่ได้ไปโกงอะไรหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมค่อยเอา footage ต่างๆเนี่ยมาเขียนเป็นสคริปต์นะฮะแล้วก็ส่งสคริปต์กับ footage ไปให้คนตัดต่อทำเป็นคลิปใหญ่ลงช่องนะฮะมัน process คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ไม่รู้ว่าอนาคตจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำให้มันเร็วมากขึ้นทุกคนจะได้ดูคลิปได้บ่อยมากขึ้นเหมือนกันณตอนนี้ผมยังโอเคกับผลลัพธ์ของการทำอย่างนี้อยู่นะเพราะว่ามันก็มีหนึ่งคือยอดวิวมันก็เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็ช่องมันก็โตขึ้นจริงๆแหละแต่ว่ามันก็มีจุดที่ผมเริ่มรู้สึกว่าแบบทำเองไม่ค่อยไหวแล้วคือผมไม่อยากจะทำให้แบบเวลาของผมอะเป็น ตัวสำคัญที่ทำให้ทุกคนไม่สามารถดูคลิปได้นะครับ คือในอนาคตเนี่ยอาจจะขอดูอีกทีนึง สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกคนว่า Dream Desk เนี่ยมีโชว์รูมอยู่ที่โครงการ Dragon Town ซอยจุฬาห้านะครับ คือพวกเก้าอี้หรือโต๊ะต่างๆเนี่ยมันควรจะใช้ให้ถูกหลัก ergonomic นะครับ การยศาสตร์ แบบบางคนขาสั้นหลังยาวแบบนี้นะครับ คือถ้าลองไม่เป็นลองนั่งลองใช้ดูก่อนเนี่ยบางทีเราก็ไม่เห็นภาพ ซึ่งในโชว์รูมเนี่ยก็จะมีทั้งโต๊ะนะครับแล้วก็เก้าอี้นะครับแบบ ergonomic แล้วก็ gaming ด้วยนะฮะ ทาง Dream Desk เขาบอกว่าคอนเซปต์คือไม่ได้ออกแบบให้เป็นการเล่นเกมมากเกินไป แล้วก็เป็นสุขภาพมากเกินไปนะครับเขาเน้นใช้งานได้จริง ดีไซน์สวย เป็นโต๊ะในฝันหรือว่า Dream Desk ของทุกคนนะฮะ ราคาก็คุ้มค่ากับคุณภาพนะครับ เป็นสินค้าที่ออกแบบตามหลัก Ergonomic หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สำหรับคนที่สนใจนะครับ ทักเข้าไปในช่องทาง Facebook หรือว่า ไลน์ ของ Dream Desk แล้วถ้าเราบอกเขาว่ามาจากช่องปวดหลัง Gaming นะ เขาจะมีส่วนลดพิเศษให้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าสิทธิพิเศษนะภายในแค่ สอง อาทิตย์หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะครับ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอขอบคุณ Dream Desk นะครับที่เป็นสปอนเซอร์ให้ อ่าแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะได้คลิปแนว Q&A เพิ่มเติมนะครับ ก็ทำให้คลิปนี้นะครับมันมียอดวิวเกิน หนึ่งแสน วิวแล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคำถามต่อไปเนี่ยมันจะเป็นแนวไหนบ้าง แล้วก็แน่นอนครับกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะใจดีสนับสนุนนะครับ ก็สามารถสมัครเป็น member ช่องได้นะครับ ผมเนี่ยมีการไลฟ์สดลงบนช่องเนี้ยทุกอาทิตย์เลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ